โอเคครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันโดยใช้สูตรนะครับ เดี๋ยวเราไปไล่กันเลยนะครับ ตั้งแต่อันแรกนะครับ ก็คือ diff ฟังก์ชันค่าคงที่นะครับ ถ้า diff ฟังก์ชันค่าคงที่นะครับ จะได้ศูนย์เช่น y เท่ากับลบห้านะครับ เราจะเห็นได้ว่าลบห้าเนี่ยเป็นค่าคงที่นะครับ อยู่โดดเดี่ยวตัวเดียว เวลา diff มันนะครับ เขียนลักษณะของการเขียนอยู่ในรูปของอนุพันธ์เนาะ dy by dx นะครับ ก็จะได้เป็นศูนย์นะครับ ก็คือ diff ลบห้านะครับ diff ลบห้าตัวนี้ผลลัพธ์จะออกมาเป็นศูนย์นะครับ ถ้าสมมติอาจารย์กำหนดว่า y เท่ากับ y เท่ากับ pi อ่ะ pi pi ก็เป็นค่าคงที่นะครับ pi ก็เป็นค่าคงที่ diff มันก็ได้ศูนย์เช่นเดียวกันนะครับ หรือจะเป็น y เท่ากับ หรืออาจจะเขียนอยู่ในรูป fx ก็ได้นะครับ fx เท่ากับ สามสิบสอง อย่างนี้ diff มันนะครับ diff ออกมาก็จะได้เป็นศูนย์ diff ค่าคงที่ต่างๆนะครับ ฟังก์ชันที่เป็นค่าคงที่หรือค่าคงตัวจะออกมาเป็นศูนย์ อันนี้ง่ายๆเลยครับ เป็นพื้นฐาน ต่อไปคือ diff ฟังก์ชันที่อยู่ในรูปของ n คูณ x นะครับ โดยที่ n เราเนี่ยเป็นจำนวนจริงเนาะ n เป็นจำนวนจริงนะครับ คราวนี้เมื่อ diff มาแล้วจะได้อะไร เมื่อ diff มันแล้วจะได้เป็น เหลือแต่ค่าคงที่ตัวด้านหน้านะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตัวนี้ครับ y เท่ากับ สี่ส่วนสามคูณ x เมื่อ diff มาแล้วนะครับ y ก็คือตัวนี้ถูกไหม สี่ส่วนสามคูณ x นะครับ ก็จะได้ค่าคงที่ตัวด้านหน้านะครับ นั่นหมายความว่าถ้า fx อาจารย์ยกตัวอย่าง ถ้า fx เท่ากับ x นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเรา diff มาแล้ว diff มันใหม่ ได้เป็นอะไรครับ ก็ได้หนึ่งครับ diff x ได้หนึ่ง เพราะหนึ่งเนี่ยเป็นสัมประสิทธิ์หน้า x นะครับ diff nx ได้ n นะ เหลือแต่ n นะครับ เหลือแต่ n อันนี้ก็เป็นพื้นฐานเนาะนะครับ diff ตัวเลขที่ติดกับ x นะครับ ก็จะได้เป็นตัวเลขตัวนั้นนะครับ ต่อไป diff อันนี้อาจารย์ยุบสูตรเนาะ จากสูตรในชีตกับสูตรตัวนี้อาจจะแตกต่างกันนะครับ แต่อาจารย์ยุบสูตร แต่ให้เราดูหลักๆ ดูทฤษฎีบท ดูนิยามเนี่ยให้ดูที่ชีตนะครับ แต่อันนี้อาจารย์สรุปมาให้ ถ้า fx นะครับ เท่ากับ c กำลัง x โทษที c คูณ x กำลัง n นะครับ เมื่อ diff มาแล้ว ผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะครับ ให้นักเรียนนะครับ ตบ n เนี่ยไปคูณกับ x ด้านหน้านะครับ ตบไปคูณครับ c คือค่าคงที่นะครับ ที่อยู่ด้านหน้า แล้วเลขชี้กำลังของ x ลบไปหนึ่ง โอเคไหม ลดลงไปหนึ่ง เช่น ตัวนี้ครับ fx เท่ากับ x ยกกำลัง สิบสาม จะเห็นได้ว่าผลลัพธ์ที่ออกมานะครับ อาจารย์ตบอะไรครับ ตบ สิบสาม มาคูณอยู่ด้านหน้าเห็นไหม ตอน diff แล้วนะครับ ตบ สิบสาม มาคูณด้านหน้ากำลังลดลงหนึ่งครับ เหลือเป็น สิบสอง นะครับ สิบสอง สิบสาม x ยกกำลัง สิบสอง นะครับ นี่คือผลลัพธ์ของอนุพันธ์ของฟังก์ชันตัวนี้ อ่ะ ยกตัวอย่างตัวอย่างนะครับ fx เท่ากับลบสอง x กำลังสิบนะครับ fx เท่ากับลบสองคูณ x ยกกำลังสิบ จะเห็นได้ว่ามีสัมประสิทธิ์อยู่ด้านหน้า x กำลังสิบถูกไหมคือลบสอง ทำลักษณะเช่นเดิมครับ คล้ายๆตัวนี้เลยนะครับ ก็คือตบสิบมาคูณด้านหน้าครับ ตบมาคูณแล้วนะนะครับ เลขชี้กำลังจากสิบลดลงไปหนึ่งครับ มาดูบรรทัดนี้ครับ ลบยี่สิบมาจากไหน มาจากการเอาลบสองนะครับ คูณกับสิบนะครับ ได้เป็นลบยี่สิบ กำลังลดลงหนึ่งจากสิบก็เป็นเก้านะครับ นี่คือผลลัพธ์ของอนุพันธ์ของฟังก์ชันตัวนี้นะครับ อ่ะ ไปดูหน้าถัดไป อ่ะ ยังเป็นอันเดิมอยู่นะครับ คือการบางครั้งนะครับ ฟังก์ชันที่เขาให้มาเราต้องจัดรูปมันนะครับ จัดรูปมันนิดหน่อยครับ ให้มันอยู่ในรูปฟอร์มตัวนี้นะครับ ถ้ามันไม่อยู่ ถ้าเราสังเกตได้เราสามารถที่จะปรับรูปมันแล้วก็ diff มันได้เลยนะครับ บางคนบอกว่าไม่ปรับได้ไหมได้ครับ ไม่ปรับได้ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้อาจจะต้องใช้ diff ผลหารเนาะ ที่ในห้องเรียนเรียนไปนะครับ แต่ถ้าไม่ แต่ถ้าปรับอาจารย์เอาปรับก่อนแล้วกันนะครับ สองส่วน x ฟังก์ชันคือ สอง ส่วน x อาจารย์ก็ปรับเป็น สอง ยกกำลัง สอง x ยกกำลังลบหนึ่งนะครับ ตรงนี้มันคือ x น้อมเป็นตัวส่วนดีดมันไปด้านบนครับ เลขชี้กำลังจะติดลบเนาะ ก็เป็น x กำลังลบหนึ่งนะครับ สองคูณ x กำลังลบหนึ่ง อ้าว diff มัน diff เอาตัวนี้มา diff ครับ เอาตัวนี้มา diff diff ได้อะไร diff ได้อะไร จะสังเกตเห็นได้ว่าผลลัพธ์ตัวนี้อาจารย์เอาลบหนึ่งคูณตบมันด้านหน้าถูกไหม คูณสองก็เป็นลบสองครับ จากลบหนึ่งลบไปหนึ่งก็เป็นลบสองถูกไหม ผลลัพธ์ได้เป็นลบสอง x กำลังลบสอง อยากจัดรูปมันอีก อยากให้เลขชี้กำลังเป็นบวกนะครับ ตบดีดมันมาด้านล่างครับ ดีดมันมาด้านล่าง ก็เป็น x กำลังสอง ผลลัพธ์คือลบสอง x ลบสองส่วน x กำลังสอง อ่ะ ถ้าเป็นตัวนี้ลักษณะคล้ายๆข้อนี้แหละ แต่ตัวส่วนมันต่างกัน แล้วก็ตรงนี้เป็นลบนะครับ ลบสองส่วน square root x นะครับ square root x มันก็คือ square root x มันก็คือ x กำลังหนึ่งส่วนสองถูกไหม ดีดไปด้านบนเลขชี้กำลังก็ติดลบครับ เป็นลบหนึ่งส่วนสอง อ่ะ ตรงนี้เป็นการหาอนุพันธ์นะครับ ตบมาคูณ อาจารย์ตบมาอาจารย์แสดงให้ดูนะ ตบมาคูณนะครับ ลบสองคูณ ลบหนึ่งส่วนสองนะครับ x กำลังลบหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งนะครับ ตรงนี้ลดไปหนึ่งนะครับ ตามนิยามตัวนี้เนาะ ตามสูตรนะครับ หลังจากนั้นอ่ะตัวนี้ตัดกันครับ ลบสองคูณลบหนึ่งส่วนสองก็เป็นหนึ่งถูกไหมนะครับ ลบหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งก็เป็นลบสามส่วนสองนะครับ จัดรูปมันครับ ไม่อยากให้เลขชี้กำลังเป็นลบ ก็ดีดมันไปด้านล่างนะครับ กดมันไปด้านล่างก็เป็นบวก ก็จัดรูป อันนี้เขียนอยู่ในรูปติดกรณนะครับ ติด square root ไว้ โอเค อันนี้ก็สำคัญนะ อันนี้เป็นหัวใจหลักนะ ถือว่าสำคัญนะครับ อ่ะ ไปดู diff อันถัดไป diff ผลบวกและผลต่างครับ อันนี้อาจารย์รวมมาให้เลย คือฟังก์ชันทุกฟังก์ชันเนี่ยมันมาเป็นเอามารวมกันเลยนะครับ เอามามารวมกันเป็นนิพจน์ เอาแต่ละพจน์เนี่ยมารวมกันนะครับ ประกอบเข้าด้วยกัน นะครับ สามารถกระจาย diff ได้ สมมุติอาจารย์ ในที่นี้อาจารย์ให้ fx เท่ากับ x กำลังห้านะครับ x กำลังห้าบวก สอง x กำลังสี่ลบ สิบสาม x กำลังลบสามลบสองส่วน x นะครับ อาจารย์ชี้ไปตรงนี้ อาจารย์เห็นว่าอาจารย์จัดรูปมันก่อนให้เป็น สอง x กำลังลบหนึ่งนะครับ diff มันครับ diff ทีละก้อน diff ทีละก้อนนะ diff x กำลังห้าก็ได้เป็น ห้า x กำลังสี่ โอเคไหมตบห้ามาด้านหน้าก็เป็นห้า คูณกับ x จากกำลังห้าก็เป็นกำลังสี่นะครับ ตรงนี้ สอง x ยกกำลังสี่ ก็เป็นก้อนนี้ครับ ระวังเรื่องเครื่องหมายนะ เครื่องหมายสำคัญนะครับ สี่ตบมาด้านหน้ามาคูณสองก็เป็นแปดนะครับ กำลังจากสี่ก็ลดไปหนึ่งเหลือสามนะครับ อ่ะต่อไป ต่อไป ตัวนี้ครับ สิบสอง x กำลังลบสาม ตบลบสามมาคูณกับสิบสองแต่ด้านหน้าสิบสองมีลบ ลบชนลบเป็นบวกนะครับ ก็เป็นสามสิบหก x กำลังลบสามก็เป็น x กำลังลบสี่นะครับ ลบสามลบไปหนึ่งก็เป็นลบสี่ครับ ตรงนี้ครับ สอง x กำลังลบหนึ่งนะครับ สอง x กำลังลบหนึ่ง ได้เป็นตัวนี้ เนื่องจากอาจารย์เราก็ diff เนาะ diff ปกตินะครับ ซึ่งอาจารย์ยกมาจากข้อที่แล้วนะครับ อาจารย์ยกมาจากข้อที่แล้วนะครับ ตรงนี้เมื่อ diff แล้วมันเป็นลบเนาะ ลบชนลบตัวนี้นะครับ ก็เป็นบวก โอเคไหมอ่ะ ไปดูอีกสักข้อหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ฟืบ ลบหนึ่งส่วนสาม x กำลังหกนะครับ ลบสิบเอ็ด x กำลังลบสอง ลบเจ็ดส่วนสอง x กำลังลบสี่บวก x นะครับ อ่ะ diff มัน diff ก้อนนี้ก็ได้เป็นก้อนนี้ครับ เห็นไหม หกตบลงมาด้านหน้ากำลังลดลงไปหนึ่งนะครับ ก้อนนี้ครับ เป็นก้อนนี้ นะ ลบสองตบมาด้านหน้าก็เป็นตัวนี้ครับกำลังลดลงไปหนึ่งลบสองก็เป็นลบสาม อ่ะตัวนี้คือก้อนนี้เนาะ ลบสี่ตบมาด้านหน้าครับ กำลังลบจากลบสี่ก็เป็นลบห้าเนาะลดลงไปหนึ่งนะครับ diff x ได้อะไร diff x ได้หนึ่งครับ จากคราวจากครั้งที่แล้วเนาะจากสไลด์ก่อนๆหน้าที่อาจารย์บอกนะครับ ถ้า fx เท่ากับ x เนี่ย diff ยังไงมันก็ได้ออกมาเป็นหนึ่งเนาะอันนี้เป็นสิ่งที่ควรจำไว้ก่อนนะครับหลักขั้นตอนถัดไปก็คือการจัดรูปนะครับไม่ได้มีอะไรมากจัดรูปนะ ตรงนี้แหละสำคัญนะครับ ตรงนี้ตัดตรงนี้นะครับเป็นลบสองครับมีเครื่องหมายลบอยู่ด้านหน้า นะ ตัวนี้ลบลบเป็นบวกนะครับเป็น ยี่สิบสอง ลบลบเป็นบวกนะครับ ตรงนี้ตัดตัดเหลือสอง สองคูณเจ็ดเป็น สิบสี่ นะครับ บวกหนึ่งเนาะ อันนี้คือ diff ผลบวกและผลต่างของฟังก์ชัน ตรงนี้จะอธิบายว่าสามารถนำนิพจน์นะครับทำนำนิพจน์ต่างๆเนี่ยของ ฟังก์ชันนะครับ มารวมกันมาเชื่อมด้วยบวกลบเนี่ยสามารถที่จะ diff กระจายเข้าไปได้นะครับ ต่อไป diff ผลคูณกับ diff ผลหารทำไม่ได้แบบ diff ผลบวกกับ diff ผลต่างนะครับ กระจายเข้าไปไม่ได้อย่าง diff ผลคูณเนี่ย อาจารย์จะขอแยกอย่างนี้ละกัน อันนี้คือ fx นะ fx ก้อนใหญ่นะครับ มันอยู่ในรูป fx คูณกับ gx อยู่ f ตัวนี้กับ f ตัวนี้ทำหน้าที่คนละอย่างนะนะครับ อาจารย์จะมองว่าไอ้ fx ตัวเนี้ยคือหน้า โอเคไหมก้อนหน้า gx คือก้อนหลังนะครับ เมื่อ diff มัน diff มันได้อะไร เราจะไม่ได้ diff แบบปกตินะ เราจะต้องท่องสูตรนะครับ ก็คือ ให้มองเป็นหน้าคูณหลังเนาะ ฟังก์ชันเดิมคือหน้าคูณหลังนะครับ เราก็จะท่องหน้า diff หลัง โอเคไหมหน้าแล้วก็ diff ฟังก์ชันก้อนหลังนะครับ บวกหลัง diff หน้านะครับ หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า ตัว d อาจารย์ย่อมาจาก diff นะครับ หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า เอามาดู สมมุติอาจารย์กำหนดฟังก์ชันนะครับ fx เท่ากับ x กำลังสองบวกหนึ่งทั้งหมดคูณกับ สอง x ลบ x กำลังสองอาจารย์ก็แยกเป็นก้อนครับ ก้อนนี้คือก้อนหน้า ก้อนนี้คือก้อนหลัง บางคนบอกว่าอาจารย์หนูกระจายไปก่อนได้ไหม คูณกระจายก่อนมันจะง่ายกว่า อ่าโอเคได้ครับ ทำเช่นนั้นก็ได้ คูณกระจายแล้วกลับไปใช้การ diff ผลบวกกับ diff ผลต่างตัวนี้ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ตรงนี้อาจารย์จะสอนถึง diff ผลคูณเนาะ เป็นหน้าเป็นหลังนะครับ อ่ะ ได้ยังไงดู หน้านะครับก็คือยกมาเลย diff หลัง อ้าว diff หลังนะ ก็เป็นตัวนี้ครับ diff หลัง diff หลังทำไมถึงได้เป็นตัวนี้ เอาดูนะ เรา diff เข้าไปข้างในนะครับ diff สอง x ก็ได้เป็นสอง diff x กำลังสองก็ได้เป็น สอง x โอเคไหมตบสองมาคูณด้านหน้าก็เป็น สอง x จากกำลังสองก็ลดเหลือกำลังหนึ่ง ต่อไปบวก บวกถึงขั้นตอนนี้นะ บวก หลังก็ยกก้อนหลังมาครับ diff หน้าก็ diff ไอ้ก้อนนี้ครับ เอาไอ้ก้อนนี้มา diff นี่ดึงไอ้ก้อนนี้มา diff นะครับ x กำลังสองก็ diff ได้ สอง x diff ค่าคงที่ที่เป็นหนึ่งได้ศูนย์นะครับ หลังจากนั้นกระบวนการถัดไปจัดรูปครับ ตรงนี้คือการจัดรูปอย่างเดียวเลย โอเคไหมไม่ต้องพูดตรงจัดรูปเยอะนักเรียนไปจัดรูปฝึกจัดรูปคูณกระจายเอานะครับ จัดรูปได้คำตอบเป็นตรงนี้ ถ้ามีตรงไหนผิดนะครับ นักเรียนแจ้งอาจารย์ได้เลยนะ จัดรูปได้เป็นตัวนี้นะครับ อ่ามาดูอีกสักข้อหนึ่ง diff ผลคูณเช่นเดียวกัน diff ผลคูณมีก้อนหน้ามีก้อนหลัง หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้านะครับ หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า โอเค อันนี้อาจารย์แยกเอานี่คือก้อนหน้านะ นี่คือก้อนหลัง ถามว่าอาจารย์ หนูสลับที่หน้ากับหลังได้ไหม ได้ครับ เมื่อสลับแล้ว ตำแหน่งเป็นที่สำคัญนะ ตรงนั้นเคยเป็นหน้า มันจะกลายเป็นหลังนะครับ ได้เท่ากัน โอเคไหม แต่ให้ยึดหลักว่าหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้านะครับ หน้า diff หลัง เอาดู หน้าเขียนเหมือนเดิม diff หลังได้เป็นตัวนี้ครับ diff หลังไอ้ diff ก้อนเนี้ยมันได้เป็นตัวนี้ diff x ได้หนึ่ง diff ลบ x กำลังสองได้เป็นลบ สอง x โอเคไหมตบมาตบมาเป็นตัวนี้กำลังลดลงไปหนึ่ง diff ค่าคงที่เป็นศูนย์ครับไม่ต้องใส่ต่อไปอันนี้คือหน้าถูกไหมอันนี้คือหน้า diff หลังต่อไป diff หลังต่อไปหลังครับหลังคือก้อนนี้เห็นไหมอาจารย์ยกมาทั้งก้อนเลยยกมาทั้งยวงเลยนะฮะอาจารย์ขอลบหน่อยนะฮะอาจารย์ยกมาทั้งยวงเลยนะนี่คือหลังครับเอามา diff กับหน้านะฮะ diff หน้าก็ตัวนี้ diff ครับได้เป็นลบหนึ่งนะครับ diff ลบ x ก็ได้ลบหนึ่งถูกไหม diff ลบ x ก็ได้ลบหนึ่ง diff x ได้หนึ่ง diff ลบ x ได้ลบหนึ่ง diff ค่าคงที่ได้ศูนย์ไม่ต้องเขียนกระบวนการสองบรรทัดนี้คือการจัดรูปนะครับจัดรูปมันไม่ได้มีอะไร diff ผลคูณท่องไว้เลยหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า diff ถัดไป diff สุดท้าย diff ผลหารนะครับ diff ผลหารฟังก์ชันเขียนอยู่ในรูป fx ส่วนด้วย gx โอเคไหมอาจารย์แยกเป็นอุ้ยโทษทีโอ้โทษทีโทษทีครับตัวนี้นะตัวนี้ต้องเป็นบนครับตัวนี้เป็นล่างนะครับตัวนี้เป็นบนตัวนี้เป็นล่างนะครับโอเคเวลาท่องให้ท่องว่าล่าง diff บนเห็นไหมล่างก็คือตัวส่วนบนก็คือตัวเศษนะครับล่าง diff บนลบบน diff ล่างส่วนล่างยกกำลังสอง diff ผลหารนะครับล่าง diff บนลบบน diff ล่างส่วนล่างยกกำลังสองนะครับอ่ะมาดูฟังก์ชันตัวนี้ fx เท่ากับ หก x ลบหนึ่งส่วนด้วย x ลบหนึ่งเอาดูล่าง diff บนครับล่างล่างไปทีละก้อนนะล่างนะครับล่างคือ x ลบหนึ่งเห็นไหมเขียนเหมือนเดิมเลย diff บน diff บน diff บนนะครับ diff บนก็คือ diff หก x กำลังลบหนึ่ง diff หก x ได้หกครับ diff ลบหนึ่งได้ศูนย์ไม่เขียนต่อไปล่าง diff บนแล้วนะบนต่อไปบนบนก็ยกมาทั้งยวงเลยนี่คือบน diff ล่างครับ diff x กำลังลบ diff x ลบหนึ่งเหลือหนึ่งครับเหลือหนึ่งโอเคไหมส่วนด้วยล่างยกกำลังสองส่วนด้วยล่างยกกำลังสองเสร็จสิ้นแล้วกระบวนการของการหาอนุพันธ์ต่อไปจัดรูปครับจัดรูปอ่านี่กระจายเข้ามากระจายเข้ามาเป็นตัวนี้ครับหนึ่งกระจายเข้ามาอ่าไม่ต้องกระจายก็ได้เขียนเหมือนเดิมนะครับเปิดวงเล็บลบ หก x บวกลบชนลบเป็นบวกครับเห็นไหม หก x ตัด หก x ไปลบหกบวกหนึ่งได้เป็นลบห้าตัวด้านล่างก็กระจายกำลังสองสมบูรณ์นะครับได้เป็นคำตอบตรงนี้นะอ่ะอีกสักข้อหนึ่งอีกสักข้อหนึ่ง diff ผลหารเช่นเดียวกัน fx เท่ากับลบ x กำลังสองส่วนด้วยสิบสองบวก x ลบ x กำลังสองอ้าวล่างโอเคไหมให้ท่องเลยล่าง ดิฟบนลบบน ดิฟล่าง ส่วนด้วยล่างยกกำลังสองอ่ะล่างคือตัวนี้ครับล่างนี่คือล่างโอเคไหมนี่คือบนนี่คือบนอ่ะล่างครับล่างเขียนเหมือนเดิมล่างเขียนเหมือนเดิม diff บน diff บน diff บนนี่คือบนลบ x กำลังสอง diff เป็นลบ สอง x นะครับลบครับลบบนบนบนยกบนมาเลย diff ล่างนะครับ diff ตัวนี้โอเคไหมเอาตัวนี้มา diff diff สิบสองได้ศูนย์ diff x ได้หนึ่ง diff x ได้หนึ่ง diff ลบ x กำลังสองได้เป็นลบ สอง x นะครับส่วนด้วยล่างยกกำลังสองนี่คือล่างยกกำลังนี่คือล่างยกกำลังสองก็ยกล่างเนี่ยตัวส่วนเนี่ยมายกกำลังสองแต่อาจารย์ไม่กระจายนะไม่ได้กระจายนะครับข้างบนอาจารย์กระจายจัดรูปขั้นตอนบรรทัดนี้มาบรรทัดนี้เกิดจากการจัดรูปโอเคไหมครับเกิดจากการจัดรูปนี่ตัดชึบนะครับก็เหลือลบ ยี่สิบสี่ x อันนี้เรียงดีกรีหน่อยนะครับอันนี้ลบ x กำลังสองบวก x กำลังสองก็เป็นลบ x กำลังสองตัวด้านล่างก็ติดกำลังสองเอาไว้นะครับได้เป็นเช่นนี้นะคราวนี้ถ้าเป็นแบบถัดไปอาจจะมีการประยุกต์เกิดขึ้นเนาะมีทั้งการใช้ดิฟผลคูณผลคูณใช้ทั้งดิฟผลคูณเนี่ยนะครับผสมเลยผสมนะครับผสมกับผลหารนะครับเช่นอาจจะเป็น fx เท่ากับ หก x กำลังสองบวกหนึ่งหารด้วย x บวกลบหนึ่งนะครับคูณกับ x บวกหนึ่งส่วนด้วย สอง x ลบสอง อย่างเงี้ยนักเรียนจะเห็นได้ว่าโอ้โหฟังก์ชันนี้มันดูยิ่งใหญ่มากนะครับทำยังไงบางคนบอกอาจารย์เหมือนเดิมเลยขอคูณกระจายได้ไหมคูณเศษเข้าเศษส่วนเข้าส่วนแล้วใช้ดิฟผลหารอย่างเดียวถูกไหมใช้ดิฟผลหารอย่างเดียวได้ครับแต่คราวนี้ถ้าอาจารย์มีข้อกำหนดว่าต้องใช้ทั้งดิฟผลคูณดิฟผลหารล่ะเออจะทำยังไงเดี๋ยวเรามาคุยประเด็นนี้กันในห้องเรียนนะครับถ้ามันมีการผสมกันเนี่ยมันจะต้องก็ใช้ทั้งสองอันแหละใช้กันแล้วก็มาคูณกันนะครับเอามาคูณกันเดี๋ยวก็ไปเจอกันในห้องเรียนนะครับเดี๋ยวก็ไปเจอกันในห้องเรียนโอเคไหมตรงนี้เดี๋ยวมีการแก้ไขนะครับมีการแก้ไขตรงบนกับล่างตัวนี้นะครับโอเคไหมโอเคสรุปไว้เท่านี้ครับผม